สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Goldencat Gaming เช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปนานกับ Goldencat Review นะครับ วันนี้เราจะมา Unbox Review กับสินค้าจาก loga นะครับ เพิ่งส่งมาสดๆ ร้อนๆ ยังไม่ได้แกะเลยยังอยู่ใน bubble อยู่เลยนะครับ ซึ่งทางเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ทาง loga ก็ส่งให้ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ อันนี้ได้มาก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับ ทาง loga ก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่าเขาส่งอะไรมานะฮะ คือ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์มาก อันนี้ผมฉีกเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็เป็น bubble ที่เราอยากได้มานานแล้วนะครับ ไม่ใช่ อ่ะ มีอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผม น่าจะคล้ายๆกันแหละ ไม่แน่ใจว่าข้างในคืออะไร นี่เป็นกล่องของ loga นะครับ เป็นโลโก้ loga แล้วก็ด้านหลัง Gaming is not crime นะครับ ก็คือ การเล่นเกมไม่ใช่อาชญากรรมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะฮะ คัตเตอร์ก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ ตื่นเต้นนะฮะ ตื่นเต้น เพราะว่าก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาส่งอะไรมาให้นะฮะ เท่าที่ทราบ loga ก็จะมีคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ที่เขาทำนะครับ แต่ว่าอันนี้ อ๋อ ทาดา นี่คือ แผ่นเสียงนะครับผม เราออกอัลบั้มนะ <laughs> ฮิปฮอปนะครับ ไม่ใช่นะฮะ นี่คือแผ่นรองเมาส์ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ของ Goldencat นะครับ อ๋อ ผมแกะเลยแล้วกันนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน ด้านหลัง สวยงามมากครับ สวยมาก โอ้โห ทาง loga ทำให้เรานะครับ โอ้โห นี่นะฮะ เป็นแผ่นรองเมาส์ของ loga นะครับ ลายโลโก้แมวทองนะครับ Goldencat Gaming นั่นเอง สวยมากครับ สวยสวยมาก ก็นี่ก็เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ Loga Mantra Pro นะครับ ขนาด 45 คูณ 40 เซนนะฮะ ซึ่ง ลายของแผ่นรองเมาส์ก็จะเหมือนกับตรง ตัวซองตัวกล่องนี่แหละนะฮะ ซึ่งสวยมากครับ น้ำหนักความรายละเอียด ความหนาความนุ่มกำลังพอดีเลยนะฮะ ขอบคุณทาง Loga ด้วยนะครับที่ส่งแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มาให้นะครับกับ Goldencat Gaming นะฮะเดี๋ยวถ้า มีโอกาสมีนักแข่งเข้ามาในสังกัดอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปให้นักแข่งทุกคนใช้แล้วกันนะฮะสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับขอบคุณทาง Loga ด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนสินค้าแบรนด์คนไทยนะครับ Gaming Gear ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ก็สามารถไปดูได้ในเพจ Loga นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันกับ Loga นะครับสินค้า Gaming Gear ของคนไทยนั่นเองครับ